สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ วันนี้ชวนฟังเรื่องของ Watch List นะฮะ Top Trader นะครับ เขาจะมอง หรือให้คุณค่ากับ Watch List นั้นไม่ใช่แค่ list หุ้นนะครับ แต่มันคือภาพรวมตลาดแบบย่อนะครับ ไอเดียคงได้มาจากเป็นบทความนะครับของคุณคีนาคอสลิงนะฮะมีลิงก์ในคลิปนะครับ ถ้าสนใจผมว่าบทความเนี้ยดีมากนะ ผมเอามาแยกแยะได้หลายคลิปนะครับ แล้วก็แต่ละคลิปแต่ละหัวข้อนั้นดีครับ ถ้าคุณอยากเข้าใจแก่นการเทรดและแนวทางมุมมองที่เซียนหุ้น เขามองเกมการเทรดในแบบที่มืออาชีพและแตกต่างจากมือสมัครเล่นว่าชุดนี้น่าสนใจนะครับ นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของ Watch List Management ฮะ โดยคุณคลีเมนต์อังนะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะคลีเมนต์แองหรืออังเนี่ยแหละ เขาเป็นคนนี้นะฮะเขาเป็นคนที่เป็นนักเทรดที่ขยันนะ เขาชอบทำเนี่ยเป็นเหมือนกับบันทึกการเทรดคร่าวๆครับ มุมมองวิเคราะห์ตลาดนะเขาจะมีการแบบว่า ตอนนี้หุ้นตัวไหนที่มันตลาดเป็นยังไง ตลาดเป็นยังไง ตลาดเป็นขาขึ้นหรือไม่ องค์รวมตลาดเป็นยังไง แล้วก็หุ้นที่เป็น list long list short เป็นยังไง กลุ่มไหนน่าสนใจ เขาจะมีการทำแบบโหละเอียดมากนะครับนะผมก็ตามเป็นประจำนะเก่งมากครับ เขาแข่ง US Investing Championship ก็ปั้นพอร์ตโตนะครับ เป็น top trader คนหนึ่งที่ มุมมองน่าสนใจมากครับ แล้วก็บทความเนี้ยคุณคีน่าเนี่ยเขาก็เอาประเด็นครับ ที่คุณคลีเมนต์เนี่ยพูดถึงเรื่องของการจัดการ watch list นะฮะเขาบอกว่านะ การจัดการ watch list เนี่ยเป็นเรื่องที่มือใหม่มองข้ามนะ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กหรือไม่สำคัญแต่แท้จริงฮะ watch list เนี่ยนะ เป็นหัวใจสำคัญเลยครับของการวิเคราะห์ตลาด และเป็นกรวยครับที่ช่วยคัดกรองข้อมูลสำคัญ ให้คุณเข้าใจตลาดลึกซึ้งขึ้นฮะสำหรับเขานะฮะ watch list ไม่ใช่แค่ list หุ้นนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าคิดว่า watch list นั้นเป็น list หุ้นที่สนใจซื้อขายแต่คุณคลีเมนต์มองต่างกันฮะเขาใช้ watch list เนี่ยเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ฮะที่เชื่อมโยงกับหลายแนวคิดใหญ่ฮะไม่ว่าจะเป็น situation awareness ครับ สภาวะตลาดในช่วงนั้นครับ ภาพรวมเป็นยังไง relative strength หาหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาด market cycle rotation ครับ ตอนนี้เงินไหลไปกลุ่มไหนครับ ระบุธีมครับว่าตอนนี้กระแสไหนธีมไหนที่มาครับ เช่นธีม AI ธีม EV ธีม Semiconductor ครับ ดังนั้นฮะ watch list ที่ดีนะ เป็นแผนที่ตลาดนะครับ ไม่ใช่รายการหุ้นนะครับ ต่อมาครับ watch list เท่ากับ กรวยกรองข้อมูลตลาดครับ funnel ของข้อมูลตลาดนะครับ คลีเมนต์น่ะคุณคลีเมนต์จะเรียก watch list ว่า funnel ครับใช่ไหมอ่านถูกนะ เป็นกรวยครับคัดกรองครับมันคือจุดเริ่มต้นของการกลั่นกรองข้อมูลมันมากครับ ให้เหลือเฉพาะสิ่งที่สำคัญต่ออยู่แล้วครับก็มีคนถามผมกันเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกานะ มีหุ้นหลายพันตัวเนี่ยนะ สมมติมี 5,000 ตัวในตลาดเนี่ย ตัวไหนอ่ะ พี่เลือกตัวไหนอ่ะที่มันแบบมันน่าจะวิ่งจริงรู้ได้ไงเนี่ยเนี่ยเป็นคำถามที่ หลายคนถามนะครับ ผมไม่ตอบเองฮะเพราะผมก็ลอกหุ้นจากเซียนเหมือนกัน <laughs> ไม่พูดตรงนะ แต่นี่เป็นแนวคิดเซียนที่ผมลอกนะก็บอกว่า ในหุ้น 5,000 ตัวในตลาดนะ เขาจะกรองเหลือครับ200 หุ้น เข้า list ครับ และเขาจะกรอง2ตัว200 ตัวนั่นแหละ ให้เหลือเพียงแค่20 ตัวครับ จาก 5,000 นะ เหลือ 200 ครับจาก 200 เหลือ 20 ตัวครับและจาก 20 ตัว จะเหลือเพียงแค่ 2-3 ตัวที่พร้อมเข้าซื้อครับ แล้ว 200 ตัวน่าทำไงครับ เขาจะแยกครับแยกกลุ่มครับสมมติใน200 ตัวนั้นจะมีกลุ่ม AI กลุ่ม EV กลุ่ม Semiconductor กลุ่มพลังงานทดแทนครับซึ่งพวกเนี้ยถ้าคุณตาม Twitter ผมจะมีแชร์ list นะ แชร์ list แล้วตอนเนี้ย watch list จะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนเนี่ยมีครับแล้วก็จะมีกลุ่มของ AI Revolution ครับจะมีเป็นกลุ่ม Semiconductor กลุ่ม Data Center กลุ่มพลังงาน กลุ่มนิวเคลียร์ต่างๆนานามากมายครับพวกนี้แหละจะเป็น list สำคัญในการเฝ้าดูครับ ถ้าคุณสามารถคัดกรองจาก 5,000 ตัวเหลือ 200 ตัวแล้วคุณ ยังแยกเข้ากลุ่ม ย่อยต่างหากได้แน่ผมว่านั่นแหละครับ โอกาสที่คุณจะเห็นหรือว่ามีหุ้น 20 ตัวให้คุณเฝ้าดูนะจะง่ายขึ้นและคุณจะเห็นตัว 2-3 ตัวเนี่ยพร้อมเข้าซื้อครับนี่ครับ เซียนหุ้นนั้น เขาจะไม่ วิ่งไล่หุ้นทุกตัวครับแต่เขามีการคัดแยกคัดกรอง ให้เป็นกลุ่มที่ มันมีศักยภาพสูงเอาไว้ก่อนครับ จากนั้นครับ เขาจะมีการถามตัวเองครับ ตั้งคำถามเชิงลึกครับ คุณคลีเมนต์นั้น เน้นให้ใช้คำถามเพื่อจัดการ watch list อย่างมีประสิทธิภาพครับ เช่น ภาพรวมหุ้นใน watch list ของฉันเป็นยังไงบ้าง กลุ่มอุตสาหกรรมไหนกำลัง หมุนเข้ามาแรงครับเงินกำลังเข้านะ ธีมไหนกำลังโดดเด่น หุ้นตัวไหนที่แข็งแรงแม้ตลาดอ่อนตัว ผมว่าคำถามเนี้ยเป็นคำถามมูลค่าเป็นชุดคำถามนะ ชุดคำถามมูลค่าหลายล้านนะฮะผมมั่นใจนะหรือว่าบางคนก็หลายหมื่นนะถ้าคุณมีทุนน้อยนะ ผมเจอมาตัวครับ ผมเจอมาตัวหุ้นอเมริกานะ ผมเพิ่งย้ายสำมะโนครัวไปจากหุ้นอเมริกานะผมว่าโอ้โหเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ มันใช่อ่ะ มันใช่แล้วมันตรงกับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาโดยตลอดนะครับ Watchlist ผมฮะ ผมจะเก็บเป็น list ที่ว่ามาคือ ผมจะเก็บ list เป็นกลุ่มใหญ่คือ AI Revolution จะมีหุ้นอยู่ประมาณสัก100กว่าตัว 200 ตัวนี่แหละ ตอนที่ตลาดทุกวันนะผมจะดูว่าตอนเนี้ยกลุ่มไหนมันมาครับ เช่นเฮ้ยวันนี้กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์บวกเขียวกันหมดเลยเนี่ยโอเคแหละรู้แล้วกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์มา แล้วผมจะมี list ที่เป็นชุดใหญ่เลยว่าเนี่ย คือในกลุ่ม AI Revolution นะครับ ผมจะมีเป็น list ตัวนำตลาด 4-5 ตัว แล้วผมจะมีเป็น list ที่เป็นทั้งหมดหุ้นในชุดนั้นอ่ะ หุ้นในชุดเซมิคอนดักเตอร์หมดเลยครับ ดูอีกทีนึงครับ ดังนั้นถ้าผมว่าตอนเนี้ย อุตสาหกรรมนี่เว้ยเซมิคอนดักเตอร์มาเว้ย โดดเด่นเลยเนี่ยบวกเยอะ และถ้าผมไม่ทันตัวนำตลาด ผมก็จะไปดูตัวที่ตามตัวไหนบ้างที่มันทำ setup เสี่ยงต่ำให้ผมนะครับ ทำให้ผมเห็นหุ้นที่น่าเข้ามากกว่า แล้วก็เสี่ยงต่ำมากกว่า ธีมโดดเด่นเนี่ยก็ดูจาก watch list นั่นแหละที่เราเอาหุ้นนำตลาดมาเรียงนั่นแหละ เห็นครับว่าเงินกำลัง เข้าไป จมหรือว่าเข้าไป เก็งกำไรกลุ่มไหนมากกว่าครับเนี่ย watch list ช่วยได้นะ จากนั้นสำคัญนะข้อที่ 3คำถาม3ก็ หุ้นตัวไหนยังแข็งแรงแม้ตลาดอ่อนตัวนี้ดีมากครับ ถ้าคุณมี list หุ้นที่มันเป็นธีมตลาดชอบ ในช่วงนั้นเอาไว้นะครับ คุณจะพบแล้วว่าพอตลาดเนี่ยคืออย่างที่บอกไป ตลาดอเมริกาครับ มันจะมีช่วงที่เรียกว่าไฟเขียวขึ้นคึกคักเลย easy money ไฟเหลืองเริ่มอึนๆและเริ่มอืดและไม่ยอมขึ้นต่อ แล้วไฟแดงครับมันกระแทกลงมาเนี่ยช่วงไฟแดงแหละครับ ถ้าคุณทำเงินเยอะในช่วงตลาดไฟเขียว เก็บเงินสดเอาไว้ เริ่มหยุดเทรดหรือว่า ลดพอร์ตลงในช่วงไฟเหลืองแล้วก็พอตลาดไฟแดงคุณเก็บเงินสดไว้นะ คุณจะมีความใจเย็นมากขึ้นในการเฝ้าดู หุ้นที่มันแข็งแรงแม้ตลาดอ่อนตัว ไม่จำเป็นต้องดู ตามหาค่า RS Relative Strength ของ IBD แล้วครับ คุณเอา list หุ้นที่คุณเก็บไว้นี่แหละ หุ้นธีมหลักนี่แหละไว้ดูครับ ผมได้มาครับช่วงล่าสุดเนี่ย ผมพบว่าเฮ้ย ตลาดลงแรงเว้ย แล้วผมจะดูหุ้นที่มัน ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันได้ กระแทกมาโอเคละมันลงจริงแต่จากนั้นมันทิ้งไส้จากข้างล่าง จากเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันที่เฉียงชันขึ้นมาได้เนี่ยตัวเนี้ยแข็งแรงแล้ว ผมเข้าครับ ปรากฏว่าครับ มันก็ไม่แม่นทุกตัวนะ แต่ว่า เราจะได้หุ้นที่มี risk แคบมากครับ แต่ reward สูงมากๆครับ เพราะว่าครับ หุ้นที่มันยืนดีอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับ แม้ตลาดโดนกระแทกแรงตลาดไฟแดงนะ จากนั้นมาครับ มันมักจะมีstory บางอย่าง ดันให้หุ้นมันพุ่งแรง บางตัวเปิดจับพุ่งเลยฮะ แล้วพุ่งไปต่อครับ บางตัวตอนนี้ผมจะมีกำไรระดับ 40% 50%จากการที่เข้าตอนนั้นแหละนี่ครับ ถ้าคุณมี watch list หุ้นธีมแข็งแกร่ง แล้วคุณมีเงินสดรอตอนที่ตลาดมันทำไฟแดงนะฮะ แล้วคุณเห็นว่าตัวไหนมันมีค่า RS หรือว่า relative strength สูงกว่าตลาดตัวนั้นแหละครับ มีศักยภาพที่จะเป็นหุ้นผู้ชนะตัวต่อไปครับ แต่ต้องบอกว่ามันไม่แม่นทุกตัวครับ แต่ถ้าคุณแค่คุณจับนะฮะความแม่นยำในสมมติคุณเข้า 10 ตัวแล้วกันนะ คุณได้สัก 3 ตัวเนี่ย home run นะผมว่า รอบนั้นน่ะ คุณสบายเลยครับ ดังนั้น watch list จึงสำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่การเก็บหุ้นไว้รอดูนะครับ แต่มันเป็นการรวมครับ รวมหุ้นที่ดีที่สุด มันเป็นการมอนิเตอร์สภาวะตลาดโดยรวมทั้งหมดเอาไว้ครับ เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นเห็นโอกาสก่อนคนอื่นครับ ดังนั้นเนี่ย อย่ามอง watch list เพียงแค่หุ้นที่สนใจซื้อขายครับ แต่คุณยังเป็นต้องมีการทำอันนี้ฮะทำเป็น thematic watch list ครับ เป็น list เฝ้าดูในเชิงธีมครับ อย่างผมไปเมื่อกี้คือว่า เดี๋ยวผมให้ list ไปแล้วกันนะ เป็นของ TradingView นะ ของอเมริกานะ คุณดูแล้วกัน มันจะเป็นผมว่านี่เป็น list ที่สำหรับรอบนี้นะฮะ AI Revolution เนี่ย มาแน่ครับ ผมจะมีแบ่งเป็น 6 ข้อไป คือใน list หนึ่งเหมือนจะมีประมาณสัก100กว่าตัวนะ แต่ว่ามันจะมีกลุ่มแยกกลุ่มที่ย่อยใน list นะฮะ จะมีทั้ง AI EV Semiconductor พลังงานทดแทนเนี่ย เอาไว้ครับ พวกเนี้ยทำให้คุณภาพรวมว่าตอนนี้ตลาดคือตลาดหุ้นอเมริกามันจะเป็นลักษณะของการเรียกว่าเงินมันจะหมุนไปตามธีมครับ สมมติช่วงเนี้ย AI มาฮะเงินก็จะไปทางกลุ่ม AI สักพักเงินย้ายไปกลุ่ม EV เว้ยเราจะเห็นภาพเนี่ยถ้าเรามีธีมที่ชัดเจนแล้วก็ธีมที่รวมกลุ่มที่มันเป็นนำตลาดนะ ง่ายขึ้นครับในการมองภาพตลาดแล้วก็เห็นหุ้นที่มันโดดเด่นก่อนใครเพื่อนนะครับ เพราะว่าคุณมันจะมีคำหนึ่งที่ผมชอบน่าจะเป็นพี่โจลูกอีสานพูดนะว่า คุณต้องนะทำบ่อปลาคุณให้แคบครับ ถ้าคุณอยากจะได้กำไรหุ้นดีๆนะ คุณต้องทำบ่อปลาให้แคบ แล้วมันจะง่ายครับทำทะเลให้แคบเนี่ยพวกนี้ ไม่ใช่บ่อปลาทำทะเลให้แคบครับทำเนี่ยทำให้คุณจับปลาได้ง่ายครับ เช่นกันครับ watch list ควรเป็นแบบนั้นนะฮะคุณคลีเมนต์เนี่ยได้ให้บทเรียนกับคุณคีน่าว่านะ การทำ watch list นั้นอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำแบบ ไม่สนใจอ่ะทำแบบ ทำไปงั้นๆครับแต่ว่าคุณคลีเมนต์จะใช้ watch list นี่แหละ เป็นศูนย์กลางนะครับ ที่เชื่อมโยงทุกองค์ประกอบด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลตลาดเชื่อมโยงธีมและจังหวะการเทรดครับ ถ้าคุณทำ watch list ดีนะ การหาหุ้นผู้ชนะจะง่ายขึ้นครับเนี่ยผมว่าน่าจะตอบคำถามนักเทรดบางคนที่ถามว่าเนี่ย พี่ตลาดหุ้นอเมริกามันมีหุ้นเนี่ยผมมีคอร์สนะเขาถามว่า เนี่ย พี่ตลาดหุ้นอเมริกามันมีหุ้นตั้งมากมายหลายพันตัวเนี่ยพี่จะเลือกยังไงอ่ะนี่แหละครับนี่เป็นหลักการที่ผมใช้อยู่ครับผมก็เอาไอเดียเขานี่แหละดังนั้นถ้าคุณเข้าใจนะ แล้วคุณลองไปทำตามผมว่ามันจะทำให้คุณนั้น เลือกหุ้นผู้ชนะได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าความจริงหุ้นอเมริกานะฮะ คือถึงแม้จะมีหุ้นเป็นหลายพันตัวนะ แต่ครับ จากประสบการณ์เองแล้วก็เซียนบอกเลยนะว่า หุ้นที่นักเทรดสายโมเมนตัมเทรดนั้นน่ะ ก็จะเป็นหุ้นชุดเดียวกันนี่แหละกลุ่มเดียวกันหลายๆตัวก็ซ้ำกันครับเพียงแต่ว่า แต่ละคนจะมีแนวทางในการมีจุดเข้าที่แตกต่างกันไป จุดขายแตกต่างกันไป position size แตกต่างกันไปแต่หุ้นนั้นจะวนๆเวียนๆอยู่ในกลุ่มเดิมหรือว่าตัวเดิมครับเพราะอะไรครับ เขามีแนวทางนี้ไง เขามีการตั้ง watch list แบบธีมไง thematic watch list นะครับถ้าคุณเข้าใจเนี่ยนะผมว่าต่อไป การคัดหุ้นผู้ชนะ ให้ได้แม่นขึ้น ถูกตัวขึ้น จะมีมากขึ้นก็ตามแต่เน้นย้ำว่าเป็นหุ้นอเมริกานะครับก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ